How can I tell you this? How can I tell you this? I cannot touch you. The light can kill you. I'm so sad to say to you, but don't put your face so close to me. Now I hear you say my name, so I crossed the light to be with you.
ยมทูตสีขาว
บ๊ายบายไปนะกลับก่อนนะ
บายบา ย จ้าจ้าจ้าแล้วเจอกัน
ไปละโอ้ยรอด้วยดิ
กลับบ้านด้วยกันอีกแล้วล่ะโคตะ แหมวันนี้สวีทกันจังเลยนะ
วิววิว
วิปิ้
พวกนายเนี่ยนะ
ว
ไปแล้วนะ
กวนประสาทอะไรได้ทุกวันจริงๆเลยอ่ะ
วันนี้จะไปเดทที่ไหนล่ะ
ไปเปล่า
อย่าไปสนใจที่พวกไซกิพูดเลยนะไม่
อืม ไม่เป็นไร
ตอนเสียงของเธอ
โคตาเองก็เถอะไม่ต้องฝืนมาบ้านกับฉันก็ได้นี่นา
เป็นอะไรไปอ่ะ ฉันกลับด้วยก็เพราะว่าฉันอยากกลับเอง
อ๋อ
อะไรเหรอ
อืมไม่มีอะไร
หืม ฮึ นี่ไปเถอะ
อืม เอ๊ะ
หืม
ฮึบ
หืม
อืม อ้า ไอ้ อืม เออ มานี่มา น่ารักจังเลย
นี่ไม่กลับเถอะ
มันน่ารักนี่
ยังไงก็เลี้ยงไม่ได้อยู่แล้วนี่ จะไม่ได้เหรอ คราวก่อนก็เก็บแมวกลับไปแต่สุดท้ายก็เลี้ยงไม่ได้
ลูกแมวเนี่ยมันบอกว่าช่วยด้วย
พูดอะไรของเธอ
ลูกแมวมันบอกว่าช่วยด้วยและฉันก็อยากจะช่วย เพราะว่าเจ้าแมวเนี่ย มันเหมือนกับฉันเลย
อืม เฮ้ยรู้แล้วนะ
เลี้ยงบ้านโคตะได้ไหม
บ้านฉันหมดสิทธิ์เลยแม่ต้องบอกว่าห้ามเลี้ยงแน่ ไปไว้วัดเถอะ
จะเป็นไรไหมนะ
ก็ได้อยู่นั่นแหละ
ฮะ
แต่ว่าอย่าไปจับลูกแมวมากนักนะไม่นะ
อืมเข้าใจแล้วขอบใจนะโคตะ ฮะ
อะไรเหรอ
เสียงกระดิ่ง
กระดิ่งเหรอ
พักเนี้ยฉันได้ยินบ่อยเลย
คิดไปเองละมั้ง
นายว่างั้นเหรอ
คิดไปเองอยู่แล้วล่ะ
โคตะตื่นได้แล้วลูก
อืม
โคตะ ไม่จางมารอแล้วนะ
อืม อืม อ่ะ
<laughs> น่ารักจัง
เอา เอาข้าวที่เหลือให้กินไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
แบบนี้ค่าขนมหมดแน่เลยอ่ะ
อาหารของคนน่ะเขาว่ามันไม่ค่อยดีกับสัตว์เพราะว่ามันมีเกลือเยอะ
งั้นเหรอ
บลูกันแล้วกันนะ
อะไรเหรอ
ก็ชื่อลูกแมวตัวนี้ไง ตามันสีฟ้าเหมือนกับท้องฟ้าเลย ทั้งสีฟ้าแล้วเสียงมันก็ใส
ว้ายก็ดีเหมือนกันน่ะ
อืมนี่ตั้งใจฟังหน่อยสิโคตาน่ะเป็นพ่อของมันนะ
พูดอะไรของเธอ
ก็ฉันเป็นแม่ของมันแล้วโคตาก็เป็นพ่อ แล้วบลูก็เป็นลูกของเราสองคน
ฮะ
ดูแล้วมันเหมือนนี่
โอ้ อืม
อืม
นี่โคตะ
ฮะ อะไรอ่ะ
วันเนี้ยเราจะเล่นบอลที่สนามคาวาเบริกันน่ะเราจะไปด้วยกันมา
อ๋อ
อะไรอีกอะ
คือฉันมีธุระน่ะโทษทีนะ
โอ้อีกแล้วว่ะพักนี้นายน่ะเล่นกับมากิฮาระคนเดียวเลยนะ
ไม่ได้ไปเล่นกันสักหน่อยอ่ะ
อืมช่างเถอะฉันไม่ชวนนายแล้ว ถ้าอยากอยู่กับมากิฮาระมากนักทำไมไม่ได้แต่งงานกันไปเลยล่ะ
ไปกันเถอะ ฉันว่าโคตะไปเล่นกับพวกไซกิคุงบ้างก็ได้นะ
เอ๊ะ ไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะช่างพวกนั้นเถอะน่าฉันไม่ได้อยากเล่นด้วยนี่นะ
ขอโทษนะ
เอ๊ะ
เพราะก่อนหน้านี้ฉันหมดสติไปสินะ ทุกวันโคตะก็เลยต้องมากลับบ้านเป็นเพื่อนฉัน
ไม่ใช่สักหน่อยอ่ะ
ความรู้สึกของไซกิคุงฉันน่ะเข้าใจดี เขาคงรู้สึกเหมือนถูกฉันแย่งโคตะไปนะ
เออฮะ รอแป๊บหนึ่งนะ สูดเข้าไป อืม อืม เป็นไงบ้างอะ ไม่นะกลางวันได้กินยาหรือเปล่าอะ
เปล่า
ไม่ได้กินเหรอเนี่ย เธอเนี่ยนะ
ก็ฉันพอหมดชั่วโมงเรียนที่สี่ก็นอนอยู่ห้องพยาบาลตลอด
แล้วกัน
ขอโทษนะ
จะขอโทษทำไมอ่ะ
ขอโทษ
ก็บอกว่าไม่ต้องขอโทษไงล่ะ
แต่ว่า
ไม่เป็นไรหรอกนะเธอน่ะก็เป็นแบบนี้นี่นะ เออกล่าวกันเถอะ
อืม
โอ้เอ้ย เดี๋ยวก่อนฉันอายคนอื่นนะ
ไม่เห็นมีใครสักหน่อย
แต่แต่ว่าบลูมันมองอยู่อ่ะ
ไม่เป็นไรเราสองคนน่ะเป็นพ่อกับแม่ของบลูนี่นา
เออ อ๋อ
อืมขอจับแค่แป๊บเดียว
แค่แป๊บเดียวพอนะ
อืมขอบใจนะ ได้ยินหรือเปล่า
อืม
เสียงกระดิ่งมันดัง
ไปคนเดียวได้แน่นะ
อืม ไปตรวจร่างกายเอง อ๋อ ฉันฝากดูบลูด้วยนะ
อ๋ออืมได้เดี๋ยวฉันดูให้ ยังไงฉันก็เป็นพ่อนี่นะ
อืม <laughs> งั้นไปนะ
อ๋อ
อืม อ๋อ อืม